ครับนี่นะครับหลังจาก ปั่นมา ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ เครื่องดับไปรอบนึงครับดีอยู่ครับที่สตาร์ทติดเครื่องมันหน่อยพอ เอาออกแล้วนะครับที่ซ้ายโปนออกแล้วครับตอนนี้เร่งเครื่องชนิดที่แบบว่า เกือบจำคันเร่งนะครับ นี่นะครับ แต่มันเร่งกับสีดับเนาะครับเพราะเครื่องมันน้อย เครื่องมันแห้งหน่อยนะครับ ลงนะครับ นี่นะครับ ละเอียดจ้างผักแน่นอนครับซับเกือบ ชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับอยู่ด้วยเนี่ย ว่าพอได้เร่งแห้งนะครับ ตอนซับเนี่ย ตอนซับ เพียงบ่เร่งเนาะครับเพราะว่ามันเป็นเพียงเลยเจอ มันยังบ่ทันได้หนัก ผมถ่ายคลิปก่อนนะครับไปซ้ายแล้วเป็นคนเอา ไอ้กินเนาะเขาก็เสียจังซี่เนาะครับตัวแรงเนาะครับ ไอ้กินตัวแรงเนาะครับ เบาเครื่องลงแล้วครับ ผมท้าทายคลิปซื่อๆนะครับปกติผมก็เห็นซอยนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ซอยแล้ว เดี๋ยวเหลืออย่างนี้เราก็จะไป เอาซอยนะครับขอถ่ายคลิปจะ นิดหน่อยก่อน ละเอียดดีบักกลางครับเลยนะครับเนี่ย อยากได้ละเอียดเท่าไหร่ซับไปโดนเท่านั้นนะครับ แนะนำสำหรับผู้มีเงินก็ซื้อรุ่นแบบ ติดเครื่อง 17 18 แรงครับว่าท่านกับเครื่องรถไถนาลากครับว่าท่านกับเครื่อง วัวตาสีสมนะครับ นี่นะครับ กินแบบลุลีลุลีลุลี อยากให้โคลานะครับเขาผสมด้วยกัน มื้อนี้ฟางสองก้อนนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะมีก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไป สนใจห้างซอยที่ท้ายกันครับผมสวัสดีครับ